Altis หน้าหมูรุ่นหรูกว่าที่คิด สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E รุ่นหน้าหมู คันนี้สภาพสวยรถบ้านมือเดียว เครื่องประหยัดและที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สค่ะ รุ่นนี้ออกห้าง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไฟตัวนี้ Minor Change แล้วนะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Altis ตัวใหม่ หน้าหมูบอกได้เลยว่าใครหาอยู่ คันนี้โดนใจแน่นอน เพราะว่าเป็นรถบ้านแท้ และไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนค่ะ ข้างหลังกว้างพร้อมถาดรองมาจากเจ้าของเดิม เครื่อง หนึ่งจุดแปด รุ่น E วี วี ที ไอ ตัวนี้เครื่องรักษาดูแลรักษาง่าย แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ สภาพภายในบ่งบอกการใช้งานของรถบ้านมือเดียวแท้ เลขไมล์เพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น โล กับรถปี สองพันหก นะคะ รุ่นนี้ก่อนเปลี่ยนโฉม คันนี้เต๋าบอกได้เลยว่าใครได้ไปโคตรคุ้ม ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสภาพไซส์ใหญ่ และสภาพดี คันนี้จัดไฟแนนซ์ดาวออกรถน้อยมาก คันนี้ได้เบาะกำมะหยี่ ไม่อยากกลัวรถร้อนนะคะ เล่นตัวนี้นะคะ เบาะกำมะหยี่แถมลายไม้สวยนะคะ เป็นสีโทนเข้ม เบาะผ้าใหม่สภาพเหมือนไม่เคยใช้งานเลย และที่สำคัญมีที่พักแขนตรงนี้ด้วยนะคะ ไปกันสองคนสามคนไม่อึดอัดแน่นอน และเขาให้ม่านหลังมาด้วย ป้องกันแดด อากาศร้อนก็ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ เครื่อง สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ หนึ่งจุดแปด เครื่องดูแลรักษาง่าย เครื่องสี่สูบ ประหยัดน้ำมันและไม่เคยเฉี่ยวชน ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยค่ะ สำหรับใครที่มองหา Toyota Altis รถบ้านมือเดียวสภาพสวย ต้องคันนี้เลยกับเซลล์ลูกเต๋า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สนใจโทรได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์มาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ